สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เช้านะ ดาวโจนส์เช้าของวันที่29นะครับ เช้าวันอังคารนะ สีชมพูสีชมพูนะเช้าวันอังคารที่29นะครับตุลาคม2567นะ ดาวโจนส์เช้านี่ก็เป็นเลขจากตลาดหลักทรัพย์นะครับข้างหลังอาจารย์นะครับ เป็นห้องเขาเรียกว่าห้อง test หุ้นห้อง test หุ้น ห้องเก็งกำไรหุ้นนั่นแหละกำไรหุ้นนะนั่นแหละ ส่วนมากห้องเก็งกำไรเขาจะอยู่ชั้นสูงๆนะ คือเขาคนกลุ่มนี้เขาจะ เช่าคอนโดที่หรูที่สุด อยู่ชั้นบนๆ เพื่ออะไรรู้ไหม <laughs> เพื่อขาดทุน เพื่อเล่นหุ้นแล้วมันขาดทุนนะ ขาดทุนแล้วทำไงทำไมต้องไปอยู่ที่สูงๆฮะ <laughs> เคยอ่านข่าวบ่อยๆว่านักลงทุนส่วนมากเวลาเขาผิดหวังเขาจะกระโดดนะ <laughs> เขาจะกระโดดตึก <laughs> โดดตึกลงมาเลย คือหาทางแก้ไขหาทางแก้ไม่ได้ ก็คือแก้ปัญหาแบบนั้นส่วนมาก <laughs> เห็นข่าวบ่อยๆนะ แต่ก็ไม่ต้องไปทำตามมันละ <laughs> วิธีแก้ก็คือเราให้มาอยู่ห้องที่ต่ำสุดนะครับห้องหนึ่งห้องสองก็พออย่าไปอยู่ห้องสูงสุดเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็มาชมของเรานะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อาจารย์จะบังไหมนี่ อาจารย์ก็อยากจะให้ตัวใหญ่ๆเหมือนกัน เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ ครับอ่ะเรามาชมกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันแรกของสัปดาห์นะ ตลาด มันก็จะมาตรงกับวันอังคารบ้านเรา ความจริงมันก็วันจันทร์นั่นแหละวันจันทร์ 4 โมงเย็นมันตรงกับวันอังคารเช้า ตี 3:05 น.นะ890นั้นที่8เน้นที่9กับ0นะ930เอ้ย92 02 92นะครับ02 93 03 94 04 95 05 96 06หมดละ ถ้า8มาก็จะเป็น8อะไรคะนี่8 4 5 6นะ5 6 7แล้วกันฮะ5 6 7ก็4 5 6สิ7มันไม่มีนี่4 5 6นะใครจะต่อ7ด้วยก็ได้4 5 6อยู่ตรงไหนอยู่ท้ายๆนะครับ4 5 6นะอยู่ตรงนี้นะ เราเน้นที่9แล้วกันเพราะอาจารย์ชอบเลขคลี่นะครับ เลขคลี่นะ ครับ ไปไม่ได้หรอก ไปไหน ไปธุระ ธุระอะไรนักหนา นี่พูดกับตัวเองนั่น <laughs> พูดอยู่คนเดียว <laughs> รักษายากแล้วอาการแบบนี้ <laughs> เอามาดูใกล้ๆหน่อย <laughs> รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย อาการที่พูดคนเดียวกลางคืนก็พูดคนเดียวนะ คุย นอนหลับอ่ะ เขาเอิ้นว่าอย่างเขาเรียกว่า <laughs> เขาเรียกว่าเพ้อ ปวงสิภาษาอีสาน เห็นแต่แม่บ้านเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้คุยอะไรเหรอ <laughs> งุบงิบงุบงิบงุบงิบ บางทีก็ลุกขึ้นเดินนะ ลุกขึ้นเดินเดินไป ข้างนอกห้องอ่ะ แต่ไม่รู้สึกตัว อาการหนัก ไม่น่าละหมอเขาถึงไม่รับรักษา เขาบอกให้แต่ไปหาหมอนั้นนะ หมออะไรนะ ที่ อยู่ใน โทรทัศน์นะ ที่ดังๆนะที่เขาปราบผีนะ หมออะไร <laughs> ที่ผีที่ไหนดุๆเขาจะอาสาไปปราบให้อะ <laughs> ไม่ไปหรอกกลัวเขาจะดัง ถ้าเกิดเขามาจับเรารักษาเนี่ย เขาก็อาศัยบารมีเราดังไปด้วยนะ <laughs> เกาะกระแส <laughs> เอาคุยไปไม่ได้คุยเรื่องเลขเลยนั่น9นะครับ9229 9339 9449 9559 9669นะตามนี้นะครับจดเอานะ ในกรอบเด่นสุดใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ครับตามนี้พูดอยู่คนเดียวก็เหนื่อยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ เหนื่อย ครับตามนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ โอ้5 นาที ตี 3 5 นาทีนะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ ก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละเข้ามานะ ทุกสมาชิกทุกคนรวย อาจารย์ก็มีความสุข อาจารย์รวยสมาชิกก็มีความสุข <laughs> แต่รับประกันได้กว่าสมาชิกจะมีความสุขเพราะอาจารย์มีโอกาสรวยยากอยู่ <laughs> ครับเท่านี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ